ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้แอดสิลงเป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะลมแห้งแห้งค่ะ อารมณ์แห้งบึมบึมอยู่พี่น้อง เน็ตกะบ่ค่อยเสถียรปานใด ย้อนลมบ่แอดก็บ่รู้คือกันเนาะไปเบิ่งคำเตือนเลยค่ะ เมื่อคืนลาวพัฒนาของเฮาข่าวอย่างงามงามค่ะเนาะค่ะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ไว้เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่ง ใบเต็มของเฮาก่อนเนาะค่ะ ของน้องตาของเซียนเพิ่นบ่เข้าโอ้ยหมดเนาะค่ะ หมดหน่อย ลาวพัฒนา28แอดว่าง890มา8 FC 235วิ่งรูด2กับ8วินกันเข้าทั้งบนทั้งล่าง25 28 3ตัว5 2 8เข่าบนล่างแล้วก็เข่า4โตพร้อมอยู่ในนี้เนาะค่ะ เข้า4ตัวเลย2 5 2 8ไปตัด3ตัวกะ5 2 8ไปตัด2ตัวบนล่างกะ2 5 2 8นี่จับวินใส่กันได้เบิดเลยแล้วก็เฮาตัว ใบเต็มของเฮาก็จับได้อยู่ที่28เนาะค่ะ ดีใจนำพี่น้องอยู่ดอกเนาะค่ะอย่างหน่อยผู้มีดวงก็สิได้ <laughs> ผู้บ่มีดวงกะบ่ได้มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่น้องนะคะ ผู้บ่มีดวงกะบ่ได้ธรรมดา ก็สู้กันต่อเนาะค่ะสู้กันต่อคลิปนี้แอดสิเอาเด่นมาลงให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดยกตัวนี้ขึ้นมาให้เบิ่งซื่อๆว่าของเฮาเข้าบ่มื้อคืนเนาะค่ะ ไปดูเด่นบนล่างเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องแคปเอาที่ละ แนวทางกันแล้วกันเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้แอดว่าง2กับ4 2มาบนมาล่าง ถัดไปได้2กับ4คือกันแต่ว่า4ไปเก้า2บ่มาแต่เมื่อคืนกับ2กับ4อีก2ไปบนไปล่างนะคะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้ เฮาได้ที่ โอ้ยลมแห้งพี่น้องงานปิวครับทีบอยู่ เดี๋ยวเด้อค่ะ พี่น้องแคปบ่ได้แท้ พี่น้องแคปเอาแล้วก็ขยายเบิ่งเอาเนาะค่ะ แคปแล้วเราก็ขยายเบิ่งเอา เนาะค่ะ อันนี้เป็นเด่นบนล่างเมื่อคืนสูตรนี้เข่า2เด่นบนล่างเด้อค่ะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็สูตรนี้นี่เดินดีมากเลยเด้แทนใบเต็มนะพี่น้องเบิ่งแทนใบเต็มเมื่อคืนแอดว่าง289ประกบคู่กันเข่าอยู่ที่28พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ประกบคู่กันได้ที่28นะคะ สำหรับชุดนี้28นะคะ มื้อนี้นะคะชนกันที่เลข5มื้อคืนชน2มื้อนี้ชน5ที่เด่นบนล่าง มีให้เห็นพี่น้อง นะคะ ไปแล้วเนาะพี่น้องแคปแล้วก็จะไปเรื่อยๆ สูตรนี้คือเด่นบนล่างอีกสูตรหนึ่งที่แอดต้องเอาใส่กันกับสูตรนั้นแล้วค่ะ นะคะ นี่ค่ะพี่น้องเมื่อคืนเขา2ทั้งบนทั้งล่างไว้เอาพี่น้องแคปเอามื้อนี้2กับ3อัน2กับ3ชนบ่แอดแต่แอดเบิ่งก่อนว่าชน2สูตรนี้บ่ เมื่อคืน เพราะว่าคู่ของเขาหลุด แอดก็เลยหาหมู่ใส่ให้ก่อนเนาะอ๋อเมื่อคืนชนกันอยู่ที่เลข2ตัวพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อโอ้ยลม เห็นบ่ค่ะ เมื่อคืนนี้ชนกันที่เลข2เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ล่ะพี่น้องนี่ค่ะเอาให้เบิ่งจั่งซี้เนาะมันจังเห็นชัดเจน เมื่อคืนชนกันสูตรนี้12สูตรนี้24สูตรนี้28ชนที่เลข2 3เม็ดเลยค่ะเมื่อคืนนี้ มี8พร้อมสำหรับงวดวันพุธนี่23 57 845ชนที่เลข5นอกนั้นบ่ชนนะคะนอกนั้นบ่ชน ชนที่เลข5ที่เด่นบนล่างแอดจะเอาใส่ไว้ในคลิปเดียวกันเพราะว่าเป็นสูตรเด่นบนล่างเนาะเพราะว่าคู่ชุดของเขาหลุดไปแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ คู่ชุดหลุดไปแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นชุด เด่นบนนะคะ เด่นบนประกบคู่กันเข่าเสยด้วยค่ะพี่น้อง เด่นบนสูตรนี้เราวางไว้ที่8กับ4ค่ะพี่น้องงวดนี้ได้2กับ8พี่น้องแคปเอาไปเทียบชนกันเด้อชนกันออกมา สูตรนี้ได้8กับ1ก็มี8ที่เด่นบนนะคะ ชุดนี้มี2กับ0มันละสิไปไสล่ะพี่น้องนะคะงวดนี้ได้0กับ8ที่บนนะคะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ แอดเทียบชนให้ก่อน เอามันจังเห็นชัดเจนเนาะค่ะ งวดเมื่อคืนนี่ชนกันที่เลข8ที่บน ประกบคู่เข้าที่28นะคะ มื้อนี้ชนกันอยู่ที่เลข8 2สูตรเนาะค่ะ สิมาเห็นบ่ ที่บน นะคะ บน ชนกันแต่แค่8เนาะค่ะตอนนี้เนาะเดี๋ยวได้แอดเบิงชุดบนชุดนี้อีกก้อนเนาะค่ะ ชุดนี้ก็เป็นชุดเด่นบน เมื่อคืนนี่ก็ เข่าจับคู่เข่าที่28คือกันชุดสีส้มนี้ค่ะ เป็นชุดเด่นบนพี่น้อง เห็นป่ะค่ะ สีส้มนี้ประกบคู่เข้าที่28 28มื้อนี้ได้0กับ7ได้8กับ9อันบัดนี้เบิ้งแอดสิเบิ้งว่ามันชนที่ตัวใด ถ้าเป็นเด่นบนสีส้มมาเปรียบเทียบใส่ตัวนี้จะชน8อยู่3ตัวที่เด่นบนเห็นป่ะค่ะ ที่เด่นบนจะมี8แล้วก็สูตรนี้มี0กับ7อยู่ในมือแอดเนี่ยว่างบ่ได้ นะคะ6ไปลงรางซะมือนั่นเนาะค่ะ ที่นี่เด่นบนของเราจะชน8เม็ดเดียว3สูตรนะคะ3สูตร แล้วมันจะเป็นถ้าถามว่าเทียบชนแล้วประกบคู่ชนที่ตัวไหน มันจะชนที่08อันนี้ก็มี08พี่น้องเบิ้ง สูตรนี้ก็มี08บัดที่นี่เห็นบ่ค่ะ08ถ้าสูตรเดินต่อได้ค่ะถ้าเราเรื่องสูตรเดินต่อเนาะ ชุดนี้เขาก็มี08ซึ่งเป็นเด่นบนเหมือนกัน08 08เนาะค่ะพี่น้อง เทียบชนเอาแบบนี้นะคะก็คือตอนนี้ชนคู่ที่08เนาะค่ะ เด่นบนล่างก็มี8 8สิบ่นี้อีกบ่ค่ะ เมื่อคืนเฮาลงเด่นตัวเดียวไปแล้วเนาะค่ะแอดจะเอาไว้ชุดเดียวกันชุดสีนี่นะคะ เด่นบนชนกันอยู่ที่เลข8แล้ว3สูตรนะคะ ที่นี่เราจะไปสูตร หลัก10บนบัดที่นี่ แม้แต่หลัก10บนก็มี8เห็นบ่ค่ะ นะคะ หลัก10บนก็มี8มันสิบ่มาอยู่บ่พี่น้อง หลัก10บนก็มี8นะคะวันนี้ มืออื่นวันพุธ วังหันบนชนเลข8อยู่3สูตร อันนี้ก็คือหลัก10บนมีเลข8อีกนะคะพี่น้องแคปไว้เด้อ เมื่อคืนนี่เขาหลัก10กับหลักหน่วยเขาประกบกันเข้าเห็นบ่ค่ะหลัก10สีส้มหลักหน่วยสีนี่เนาะค่ะสีหยังเนาะสีนี่นะคะ ซึ่งหลักหน่วยเดินมามันหลุดอยู่มือหนึ่งมีฮอด8บ่ฮอด9นะคะ มีฮอด8บ่ฮอด9มือนี้หลัก10 8 4 5หลักหน่วย4 6 1ถ้าถามว่าถ้าเราสมมติว่าเราบ่ปักหลักกันนะมันเป็นเด่นบนได้ นะคะเลข4พี่น้องมากระจัดคัดกระพานเท่านั้นละเนาะค่ะแต่หลัก10ยังบ่ทันหลุดหลักหน่วยหลุดไปแล้วมือหนึ่ง นะคะ8 4 8 6 8 1 4 4 4 6 4 1หรือ5 4 5 6 5 1จังสี่เนาะค่ะหลัก10บนก็ยังมีเลข8อีกแอดเว้าย้ำๆเพื่อว่าเห็นมันชนหลายชนคักๆบ่มากก็มีเด้อพี่น้องเนาะค่ะชนคักๆบ่มากก็มีแล้วก็เด่นบนเมื่อกี้ชนเลข8อยู่3สูตรเนาะ บัดนี้เดี๋ยวแอดสิเอาสูตรนี้ออกมาให้เบิ่ง บัดนี้เด่นบนล่าง อันนี้คือเด่นบนล่างไปได้บนล่างนี่ ยังมีเลข 8 อีกเด้พี่น้องเนาะค่ะ มีเลข 8 อีก สูตรนี้มีไหม ไม่มี เท่ากับว่าตอนนี้หลักสิบบนก็มี 8 เด่นบน 3 สูตรชนกันมี 8 เด่นบนล่างสูตรนี้มีสิทธิ์ไปบนได้ก็มี 8 ถ้าเล่นตัวเดียวเฮาฟัน 8 ไว้เลย สิมาบ่พี่น้องเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเอาลงไว้เป็นแนวทางก่อน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ